คำเตือนช่องบ้านหวยรวยเบอร์เป็นเพียงผู้นำเสนอข้อมูลตัวเลขเท่านั้น ไม่ส่งเสริมให้นำไปเล่นลอตเตอรี่ผิดกฎหมาย ให้นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและสลากดิจิทัลออนไลน์ของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับในวันนี้ทางทีมงานมีหวยซองมาใหม่ ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงรีบนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก Facebook เดอะมูลเลขเด็ด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ มีเรื่องบางเรื่องที่มันเริ่มต้นเหมือนเอ่อความฝันธรรมดาธรรมดา แต่กลับพาเราไปไกลกว่านั้นเยอะเลยครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่เราได้ข้อมูลมาชื่อเรื่องศาลาเลขปริศนาครับ เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ฝันซ้ำๆเห็นภาพเด็กผู้หญิงใต้ศาลาเก่าๆ พร้อมกับตัวเลขปริศนาครับ
สวัสดีค่ะ เรื่องนี้นี่แค่ฟังชื่อก็น่าสนใจแล้วนะคะ
ใช่ครับ ตอนแรกมันก็ดูเหมือนฝันบอกหวยทั่ว ๆ ไปนี่แหละ แต่พอนานวันเข้าเรื่องมันกลับซับซ้อนขึ้น มีปมมีความเศร้าซ่อนอยู่ คำถามคือ ตัวเลขพวกนั้นมันคืออะไรกันแน่ แค่เรื่องบังเอิญ หรือเป็นเสียงกระซิบจากอดีตที่อยากจะบอกอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเรามาลองแกะรอยไปพร้อมกันครับ
ค่ะ เรื่องนี้มันอยู่บนเส้นแบ่งพร่าๆระหว่างหลายอย่างเลยนะ ทั้งความเชื่อส่วนตัว เรื่องฝันเอ่ยโชคลาภเลย แล้วก็เอ่อความจริงที่จับต้องได้อย่างศาลาจริง ๆ หรือแม้แต่ตำนานโศกนาฏกรรมในชุมชนมันซ้อนกันอยู่ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มที่จุดเริ่มต้นเลยนะครับ ความฝันครั้งแรกของผู้ชายคนนี้ เขาเล่าว่ามันชัดมาก ฝันเห็นเด็กผู้หญิงเอ่ออายุไม่น่าเกินป .หก ครับ ผมเปียเรียบร้อยเลยนะ ใส่ชุดนักเรียนเก่าๆหน่อย มันนั่งแกว่งขาเล่นใต้ศาลาไม้หน้าวัดแห่งหนึ่ง แล้วก็ยิ้มให้ ที่สำคัญคือบอกเลขมาชัดๆเลย หกเก้า แค่นั้นเองครับ บรรยากาศไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยนะ ดูใสๆด้วยซ้ำ
อืม ชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ พอตื่นมาเขาก็งงๆ แต่เลขมันติดอยู่ในหัว แล้วมันก็ใกล้วันหวยออกพอดีด้วยไงครับ ก็เลยอะลองดูสักหน่อย ไปซื้อสลากติดไว้ ไม่ได้คิดอะไรมาก ปรากฏว่าเย็นวันนั้น หวยออก ถูกเลขท้ายสองตัวบนจริง ๆ ครับ หกเก้า ตรงๆเลย
โห ถูกงวดแรกเลยเหรอคะ
ครับ เงินอาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับ แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินไง มันเป็นความรู้สึกว่า เฮ้ยฝันนี้มันแม่นน่ะ มัน มันพิเศษมันต้องมีความหมายสิ
จุดนี้สำคัญมากเลยนะคะในทางจิตวิทยา พอความฝันมันให้ผลครั้งแรกปุ๊บเนี่ย มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า confirmation bias ขึ้นมาได้ง่าย ๆ เลยค่ะ คือพอเราเชื่ออะไรบางอย่าง แล้วมีอะไรมายืนยันแม้จะเป็นเรื่องบังเอิญอย่างการถูกรางวัลเนี่ย สมองเราจะยิ่งให้น้ำหนักกับความเชื่อนั้น จากที่อาจจะคิดว่าแค่ฝันมั้ง มันจะกลายเป็นนี่ต้องเป็นสัญญาณพิเศษแน่ๆทำให้เขาเปิดใจรับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับฝันครั้งต่อๆไปโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ
นั่นสิครับ ผลก็คือพอถึงงวดถัดไป เขาก็เริ่มเอ่อตั้งตารอเลย แล้วก็ฝันจริง ๆ ครับ เด็กคนเดิมเลย หน้าตาเดิม ท่าทางเดิม ศาลาเดิมเป๊ะ แต่คราวนี้บอกเลขใหม่ เป็น หนึ่งสอง
อือหือ มาอีกแล้ว
ครับ เขาก็ไม่ลังเลเลย รีบไปหาซื้อทันที ทั้งเลขตรงเลขกลับ แต่คราวนี้ผลออกมา ไม่ถูกครับ
อ้าวไม่ถูกซะแล้ว
ครับ แล้วก็มีงวดที่ สาม ตามมาอีก เด็กคนเดิมมาอีก คราวนี้บอก สามห้า เขาก็อ่ะ ลองอีกทีก็ซื้ออีก แต่ก็ไม่ถูกอีกครับ
อืม
หลังจากนั้นก็ฝันเห็นเลขอื่นๆ อีกหลายงวดเลยนะครับ ก่อนวันหวยออกตลอดเลย อย่าง สี่เจ็ด ศูนย์แปด สองเก้า เขาเล่าว่าช่วงหลังๆ นี่คือ ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างแล้ว เพราะมันไม่ถูกเลยไงครับ เริ่มไม่แน่ใจ แล้วไม่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ ก็คือไม่ถูกอีกเลยสักงวดเดียว
การเปลี่ยนแปลงจากที่ถูกเป๊ะในครั้งแรก แล้วกลายเป็นไม่ถูกเลยในครั้งหลังๆ เนี้ยน่าสนใจมากนะคะ มันทำให้เราต้องตั้งคำถามเหมือนที่ผู้ฝันเองก็คงเริ่มสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าเป้าหมายมันไม่ใช่การให้โชค แล้วตัวเลขพวกนี้มันคืออะไร ทำไมเด็กคนนี้ยังมาเข้าฝันเรื่อยๆ หรือความฝันนี้มันมีจุดประสงค์อื่นที่ที่ลึกกว่านั้น
ใช่เลยครับคำถามนี้มันวนอยู่ในหัวเขาตลอด จนกระทั่งมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ครับ มีงวดหนึ่งที่เขาเหนื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่า เออ คงไม่ถูกอีกแล้วล่ะ เลยตัดสินใจไม่ซื้อเลขที่ฝันเห็นงวดนั้น
ค่ะ
ปรากฏว่าคืนนั้น เขาก็ฝันถึงเด็กผู้หญิงคนเดิมอีก แต่แต่คราวนี้ต่างออกไปครับ เธอไม่ยิ้มแล้ว
อ้าว โห อันนี้แรงเลยนะคะ
ครับ เขาเล่าว่าภาพนั้นมันติดตามาก สะดุ้งตื่นกลางดึกเลย เหงื่อแตกใจเต้นแรงมาก แต่ไม่ใช่ความรู้สึกกลัวผีนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่แบบหนักอึ้งในใจ เหมือนเหมือนโดนบังคับไกลๆว่าต้องกลับไปซื้อเลข ต้องทำตามที่เด็กคนนั้นบอก ไม่ใช่เพราะกลัวอะไรไม่ดีนะ แต่เพราะกลัวว่าถ้าไม่ทำตาม เด็กคนนั้นจะเสียใจ จะร้องไห้อีก ความรู้สึกผิดมันถาโถมเข้ามาเลยครับ
นี่คือระดับของปฏิสัมพันธ์ในฝันมันเปลี่ยนไปเลยนะคะ จากแค่รับสารคือรับตัวเลขเฉยๆ กลายเป็นการสร้างความสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่ซับซ้อนขึ้นมา ความรู้สึกถูกบังคับที่ว่าเนี่ยอาจจะไม่ใช่การบังคับจากอะไรภายนอกเลยนะคะ แต่อาจจะมาจากข้างในใจของผู้ฝันเอง คือความเห็นอกเห็นใจ ความรู้สึกผิด ความผูกพันที่มันก่อตัวขึ้นกับตัวตนในฝันโดยไม่รู้ตัว มันสร้างแรงกดดันที่ทรงพลังยิ่งกว่าความโลภอยากถูกหวย หรือความกลัวผีด้วยซ้ำไป เหมือนมีภาระบางอย่างที่เราปฏิเสธไม่ได้
พอเจอฝันที่เด็กร้องไห้แบบนั้นเข้าไป เขาก็ทนไม่ไหวแล้วครับ ความสงสัยใคร่รู้บวกกับความรู้สึกผูกพันที่มันอธิบายไม่ถูกเนี่ยทำให้เขาตัดสินใจว่าไม่ได้การละต้องไปพิสูจน์ให้เห็นกับตา
ค่ะ
ว่าไอ้ศาลาในฝันที่เห็นซ้ำๆเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่า เขาจำได้คร่าวๆว่าอยู่หน้าวัด ก็เลยลองขับรถตระเวนหาดู จนไปเจอวัดแห่งหนึ่ง ชื่อวัดโคกส้ม และที่หน้าวัดนั้นเอง มีศาลาไม้เก่าๆหลังเล็กๆ ตั้งอยู่จริง ๆ ครับ
อ๋อ เจอจริงๆเหรอคะ
เจอจริง ๆ ครับ ลักษณะคือตรงกับในฝันเป๊ะเลย ศาลาไม้เก่าๆทรุดโทรม หลังคาสังกะสีขึ้นสนิม มีม้านั่งไม้เก่าๆ พอนั่งได้ไม่กี่คน บรรยากาศรอบๆ ก็เงียบๆวังเวงนิดหน่อย เขาตัดสินใจลองเดินเข้าไปนั่งดู ความรู้สึกแรกคือมันเย็นสบายนะ แต่ที่แปลกมากคือ เขารู้สึกคุ้นเคย เหมือนเคยมานั่งตรงนี้ ทั้งที่ไม่เคยมาแถวนี้เลยสักครั้ง
อืม ความรู้สึกคุ้นเคยนี่ก็น่าสนใจ
แต่แล้วจุดที่ทำให้เขาช็อก แล้วก็ขนลุกซู่เลยก็คือ ตอนที่เขาลองกวาดตามองไปรอบๆศาลา สายตาไปสะดุดกับร่องรอยบางอย่างบนเนื้อไม้ ตรงม่านั่ง ตรงเสาศาลา
ร่องรอยอะไรคะ
มันเป็นรอยขีดเขียนตัวเลขครับ ไม่ใช่แบบสลักหรือเขียนด้วยสีนะ แต่มันเหมือนเหมือนรอยเล็กๆ ที่เกิดจากการใช้เล็บหรืออะไรแหลมๆ ขีดซ้ำๆลงไปบนเนื้อไม้เก่าๆ นั่นแหละ และที่พีคคือตัวเลขพวกนั้นคือ หก เก้า หนึ่ง สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง เก้า มันคือเลขทุกชุดที่เขาเคยฝันเห็น เรียงกันอยู่ตรงนั้นเลยครับ
โห ขนลุกแทนเลยค่ะ อันนี้คือจุดพลิกผันสำคัญเลยนะคะ การค้นพบรอยขีดเขียนตัวเลขที่ศาลาจริงเนี่ย มันเป็นเหมือน physical evidence หลักฐานเชิงรูปธรรม ที่มันเชื่อมโลกความฝันที่เป็นนามธรรม เข้ากับโลกความจริงที่จับต้องได้ มันทำให้เรื่องนี้ยากที่จะปัดทิ้งไปว่าเป็นแค่จินตนาการ หรือเรื่องทางจิตไปเลย เพราะความฝันอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัว แต่รอยขีดเขียนบนศาลานี่มัน มันมีอยู่จริงให้คนอื่นเห็นได้ มันยกระดับปริศนาไปอีกขั้นเลยว่า ใครขีด ขีดเมื่อไหร่ แล้วทำไมต้องเป็นเลขชุดเดียวกับในฝัน
เตอร์ไซค์จอดอยู่ ก็เลยลองเข้าไปคุยกับคุณลุงคนขับวิน ทำทีเป็นถามทางชวนคุยเรื่องทั่วไป แล้วก็ค่อยๆ วกเข้ามาถามเรื่องศาลา ประมาณว่าศาลานี้ดูเก่าจังเลยนะครับลุง มีเรื่องเล่าอะไรเกี่ยวกับที่นี่บ้างไหมครับ อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ แล้วคุณลุงว่าไงคะ
ตอนแรกคุณลุงก็ตอบปกตินะครับ แต่พอเขาตัดสินใจลองหยั่งเชิงถามไปตรงๆว่า ผมเคยเอ่อฝันแปลกๆนะครับ ฝันเห็นเหมือนมีเด็กผู้หญิงมานั่งอยู่ที่ศาลานี้ เท่านั้นแหละครับ คุณลุงที่กำลังยิ้มยิ้มๆอยู่ชะงักไปเลย สีหน้าเปลี่ยนทันที ลุงเงียบไปพักใหญ่ๆเลยนะครับ ควักบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบช้าๆพ่นควันออกมา แล้วมองหน้าเขาด้วยแววตาที่อ่านไม่ออก ก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้เขาเย็นวาบไปทั้งตัวว่า ถ้าฝันถึงเขาแปลว่าเขาเลือกมึงแล้วล่ะ
อ้อลึกลับซับซ้อนขึ้นไปอีก
เขาตกใจมากถามกลับไปว่า ใครครับลุง ใครเลือกผม คุณลุงถอนหายใจยาวเลยครับ แล้วก็เริ่มเล่าเรื่องราวที่เป็นเหมือนกุญแจไขปริศนาทั้งหมด ลุงเล่าว่าเมื่อประมาณ ห้า ปีก่อน มีเรื่องสะเทือนใจเกิดขึ้นแถวนี้ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง อายุราวๆสิบขวบ อยู่ๆก็หายตัวไปจากโรงเรียนตอนกลางวันแสกๆเลย
หายไปเฉยๆเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วที่น่าสลดคือ เด็กคนนี้ไม่มีพ่อแม่แล้ว คนในชุมชนก็ช่วยกันตามหาอยู่หลายวัน แต่ก็ไม่มีวี่แววเหมือนหายไปกับอากาศเลย เรื่องก็เงียบไปหลายเดือน จนกระทั่งวันหนึ่ง เกิดฝนตกหนักมาก ติดต่อกันหลายวัน จนเกิดน้ำป่าไหลหลากลงมาจากเขา น้ำมันเซาะดินใต้ศาลาหน้าวัดโคกส้มนี่แหละครับ จนพังถล่มลงมา แล้วตอนนั้นเองที่ชาวบ้านถึงได้เจอความจริงที่น่าสยดสยอง ร่างของเด็กหญิงที่หายตัวไป ถูกฝังอยู่ใต้ศาลาแห่งนั้นครับ
โอ้ พระเจ้า แสดงว่าถูกฆาตกรรมและอำพรางศพไว้ใต้ศาลาเหรอคะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตาม
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
ข้อมูลจากคนในท้องถิ่นหรือ local informant แบบคุณลุงวินเนี่ย
กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลมาให้รับชมกันอีก
สำคัญมากเลยนะคะในการตีความ
ในคลิปต่อๆไปนะครับ
มันให้บริบทหรือ context ที่ขาดหายไป